สุทิน ยันไม่ล้วงลูกทอ.ซื้อเครื่องบินรบแม้ทอ.ส่งเรื่องให้รับทราบมองร่วมกันคิดตัดสินใจตามสายบังคับบัญชา เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคมที่กระทรวงกลาโหมนายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวถึงความคืบหน้าโครงการจัดหาเครื่องบินขับไล่ ภายหลังกองทัพอากาศได้สรุปข้อมูล 2 แบบได้แก่ F-16 บล็อก 70 บริษัทล็อกฮีดมาตินสหรัฐอเมริกา และไกรนอีบริษัท SABB สวีเดนผ่านมายังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเพื่อนำเรียน นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเพื่อให้รับทราบและช่วงกลางเดือนสิงหาคมนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมีกำหนดการเยือนกระทรวงกลาโหมสหรัฐจะมีการเจรจาเรื่องเครื่องบินขับไล่หรือไม่ว่า ไปเยือนตามคำเชิญของนายลอยออสตินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสหรัฐไม่เกี่ยวกับเครื่องบินรบและยังมีเวลาในการพิจารณาไม่ต้องรีบเพื่อให้ชัดเจนที่สุดโดยตนได้ให้กองทัพอากาศไปดูว่าเครื่องบินชนิดใดตรงกับการใช้งานมากที่สุด เมื่อถามว่ากรณีที่กองทัพอากาศมีข้อสรุปให้คะแนนไกรนมากกว่า F-16 นายสุทินกล่าวว่าแน่นอนว่ามีผลพร้อมอธิบายว่าไม่ได้มองว่ารุ่นใดดีกว่ากันหรือรุ่นใดสู้รุ่นใดได้ แต่มองว่ารุ่นใดสอดคล้องกับภารกิจที่กองทัพอากาศต้องการมากที่สุดและกองทัพอากาศต้องตอบให้ชัดเจนที่สุดถึงสถานการณ์ความมั่นคงกับการรบอย่างไรเครื่องบินรุ่นใดสอดคล้องกับภารกิจมากที่สุด เมื่อถามถึงปัจจัยภายนอกจากต่างประเทศกดดันหรือไม่นายสุทินกล่าวว่าก็คำนึงอยู่บ้างแต่ไม่ได้เป็นปัจจัยชี้ขาด เพราะเราดำเนินนโยบายด้วยความเป็นกลางมาตลอดซึ่งการซื้ออาวุธก็ซื้อทั้งสองค่ายมาตลอดจึงไม่ใช่ปัญหามากนักถ้าวันนี้ต้องซื้อจากฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดในวันหน้าเราก็ซื้อจากอีกฝ่ายได้จึงมีทางออก เมื่อถามว่ากองทัพอากาศได้ตัดสินใจจัดซื้อเครื่องบินแบบใดทางรัฐบาลก็จะเห็นด้วยใช่หรือไม่นายสุทินกล่าวว่าก็ไม่หรอกอำนาจเป็นของเขาแต่ในฐานะที่เป็นผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้นขึ้นมา เขาก็เคารพเรารับฟังเราทางกองทัพอากาศก็ไม่ได้คิดว่าต้องตัดสินใจเพียงคนเดียวแม้จะเห็นแบบนี้ก็ยอมรับการตัดสินใจของนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ถือว่าคิดร่วมกัน เมื่อถามว่าถ้ารัฐบาลเห็นแย้งจะถือเป็นการล้วงลูกกองทัพหรือไม่นายสุทินกล่าวว่าไม่ล้วงลูกเพราะเชื่อว่าการเป็นผู้บังคับบัญชาในทางบริหารสามารถทำได้ เมื่อถามว่าหากให้นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมตัดสินใจแล้วไม่เป็นไปตามที่กองทัพอากาศให้คะแนนมาอาจถูกถล่มว่าฝ่ายการเมืองไปเปลี่ยนแบบนั้น นายสุทินกล่าวว่าอยู่ที่ว่าฝ่ายการเมืองจะอธิบายได้หรือไม่ ถ้าไม่มีเหตุผลแล้วไปคิดตามใจตัวเองแล้วไปเปลี่ยนก็อาจจะมีปัญหา เมื่อถามว่าเพราะอีกตัวเลือกเป็น F-16 ของสหรัฐทำให้เรื่องไม่สามารถจบได้โดยง่ายใช่หรือไม่นายสุทินกล่าวว่าไม่เพราะสหรัฐสวีเดนก็อยู่ค่ายเดียวกันไม่ได้ขัดแย้งกันไม่ได้คนละขั้วจึงไม่ซีเรียสมากนัก เมื่อถามว่ากองทัพเรือจะน้อยใจหรือไม่ว่าเครื่องบินไปได้เร็วแต่เรือดำน้ำไม่เสร็จเสียทีนายสุทินกล่าวว่าไม่หรอกเพราะเขาก็รู้ว่าปัญหาและอุปสรรคไม่เหมือนกัน ที่มาคนละอย่างการติดกระดุมเม็ดแรกก็ต่างกันใครกลัดถูกใครกลัดผิด เมื่อถามว่าเพราะโครงการเรือดำน้ำไม่ได้เกิดขึ้นในยุครัฐบาลเพื่อไทยใช่หรือไม่นายสุทินกล่าวว่าแน่นอนเพราะทุกคนก็รู้อยู่ว่าเกิดในรัฐบาลเก่าแต่เราไม่ปฏิเสธความรับผิดชอบ ตนเข้ามาก็รู้อยู่แล้วว่าจะต้องมาแก้ปัญหาไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องของรัฐบาลเก่าแล้วเราจะทิ้งขว้างหรือไปทำลายโครงการเขาแต่เราจะต้องแก้ปัญหาและทางออกที่ดีที่สุดก็จะต้องใช้เวลาเล็กน้อย เมื่อถามว่าในชั้นกมธ.งบประมาณและชั้นอนุกมธ.งบประมาณโครงการใดที่พรรคเพื่อไทยหรือรัฐบาลสนับสนุนจะผ่านไปได้ใช่หรือไม่นายสุทินกล่าวว่ายังไม่ได้มีการพูดคุย แต่ให้อิสระฝ่ายนิติบัญญัติถ้าวันใดมีปัญหาก็ค่อยพูดคุยกันให้เขาพิจารณาไปก่อนจะถูกแขวนหรือไม่ถูกแขวนก็ยังไม่รู้ และเท่าที่ทราบยังไม่มีการต่อรองใดๆทางกมธ.ก็พิจารณาตามเหตุผลของเขา เมื่อถามว่าในฐานะที่เป็นแฟนคลับ F-16 รู้สึกอย่างไรนายสุทินกล่าวว่าสมัยก่อนตนชอบบูและชอบเครื่องบินแต่ไม่รู้รายละเอียดแต่มาเป็นรัฐมนตรีจึงรู้รายละเอียด เมื่อถามว่ามีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าคนซื้อไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้ซื้อเพราะการตัดสินใจอยู่ที่รัฐมนตรีกับรัฐบาลนายสุทินกล่าวว่าเป็นการตัดสินใจร่วมกันให้รอบคอบเพราะกองทัพก็ศึกษามา เราก็ช่วยให้ความเห็นนายกรัฐมนตรีก็ให้ข้อสังเกต เป็นเรื่องที่ดีที่สุดและเราก็เคารพการตัดสินใจของกองทัพเราไม่ได้ทิ้งของเขาทั้งหมดเพราะต้องรับฟังความคิดเห็นของผู้ใช้งานแต่ก็อาจมีข้อสังเกตเพิ่มเติมให้ เมื่อถามว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะไปนั่งทดสอบเครื่องบินทั้งสองแบบเองด้วยหรือไม่นายสุทินกล่าวพร้อมหัวเราะไม่กล้านั่งหรอกไม่จำเป็น